สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่พระศาสนจักรเชิญชวนเราให้ทำการสมโภชพระเยซูเจ้า กษัตริย์แห่งสากลจักรวาล ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายในเทศกาลธรรมดาประจำปีซี วันนี้เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้าง และเราจะมีแนวทางพัฒนาและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไร จะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา เวลานั้น ประชาชนยืนดูอยู่ที่นั่น ส่วนบรรดาผู้นำเยาะเย้ยพระเยซูเจ้าว่า เขาช่วยคนอื่นให้รอดพ้นได้ ก็ให้เขาช่วยตนเองสิ ถ้าเขาเป็นพระคริสต์ผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรร แม้แต่บรรดาทหารก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วย เขานำเหล้าองุ่นเปรี้ยวเข้ามาถวาย พลางกล่าวว่า ถ้าท่านเป็นกษัตริย์ของชาวยิว ก็จงช่วยตนเองให้รอดพ้นสิ มีคำเขียนไว้เหนือพระองค์ว่า ผู้นี้คือกษัตริย์ของชาวยิว ผู้ร้ายคนหนึ่งที่ถูกตรึงบนไม้กางเขนพูดดูหมิ่นพระองค์ว่า แกเป็นพระคริสต์ไม่ใช่หรือ จงช่วยตนเองและช่วยเราให้รอดพ้นด้วยสิ แต่อีกคนหนึ่งดุเขากล่าวว่า แกไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือ ที่มารับโทษเดียวกันกับท่านผู้นี้ สำหรับพวกเราก็ยุติธรรมแล้ว เพราะเรารับโทษสมกับการกระทำของเราแต่ท่านผู้นี้มิได้ทำผิดเลย แล้วเขาทูลว่า ข้าแต่พระเยซู โปรดทรงระลึกถึงข้าพเจ้าด้วย เมื่อพระองค์จะเสด็จสู่พระอาณาจักรของพระองค์ พระองค์ตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า วันนี้ท่านจะอยู่กับเราในสวรรค์ พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก การเฉลิมฉลองพระเยซูเจ้ากษัตริย์แห่งสากลจักรวาลนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในพระศาสนจักรคาทอลิกเมื่อปีคริสตศักราช 1925 หรือพุทธศักราช 2486 คือเมื่อ 97 ปีมานี้ ซึ่งได้ประกาศโดยสมเด็จพระสันตะปาปาปีโอที่ 11 เพื่อเป็นการย้ำเตือนคริสตชนให้ตระหนักถึงอนาคตและเป้าหมายของชีวิตตนเอง ทั้งนี้เพราะในยุคสมัยนั้น เริ่มมีความเจริญทางวิทยาศาสตร์ ทางการแพทย์ การศึกษา การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างชาติต่างๆ การเดินทางที่พบปะกันระหว่างประเทศเชื่อมต่อกันง่ายและสะดวกมากขึ้น ซึ่งวิทยาการต่างๆเหล่านั้นได้มีคำถามท้าทายต่อความเชื่อทางศาสนา ที่ต้องการคำอธิบายด้วยหลักของเหตุของผลอย่างวิทยาศาสตร์ มีการเรียกร้องการปฏิรูปความเชื่อบางประการ ส่งผลให้เกิดการระส่ำระสายทางความคิดของประชาชน และเริ่มแผ่ขยายออกไปเป็นวงกว้าง ดังนั้น เพื่อเอกภาพของความเชื่อทางศาสนา สมเด็จพระสันตะปาปาปีโอที่ 11 จึงจำเป็นต้องประกาศการฉลองนี้มาเพื่อยืนยันจุดยืนของความเชื่อคาทอลิก คำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้ 1. จากบทจดหมายของนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโคโลสี บทที่ 1 ข้อ 12 ถึง 20 ที่เขียนว่า จงขอบคุณพระบิดาเจ้าด้วยความยินดี เพราะชีวิตเราอยู่ในแสงสว่างและความศักดิ์สิทธิ์ 2. จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา บทที่ 23 ข้อ 35 ถึง 43 พระเยซูเจ้าตรัสถึงสวรรค์ ซึ่งเป็นอาณาจักรของพระองค์ ขณะที่พระองค์ถูกตรึงบนกางเขนพร้อมกับโจรร้ายสองคน อาณาจักรสวรรค์ที่พระองค์กล่าวถึงนั้น มีคุณสมบัติหลักอยู่3ประการ ได้แก่ 1. ความรัก ความรักนั้นเป็นความเมตตา เป็นความปรารถนาดี การให้อภัย การรับใช้บริการ และความสุภาพของชีวิตเรา 2. สันติสุข สันติสุขเป็นความยุติธรรม เป็นการปล่อยวาง เป็นการมองโลกในแง่บวก การใช้ชีวิตอย่างสงบสุข 3. ความชื่นชมยินดี เป็นความสุขใจในพระเจ้า ในองค์ความดี เป็นการขอบคุณ เป็นความปีติยินดีของชีวิต อาณาจักรสวรรค์อยู่ในอาณาจักรพระเจ้า ที่ครอบคลุมถึงอาณาจักรโลกนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งพระองค์ทรงครอบครองเป็นกษัตริย์แห่งสากลจักรวาลด้วยคุณสมบัติทั้ง3ประการดังกล่าวนี้ ชีวิตจริงของพวกเราวันนี้ ใครคือกษัตริย์ที่เป็นนาย เป็นคนปกครองชักจูงชี้นำชีวิตเรา เท่าที่พิจารณาดูแล้ว ชีวิตเราหลายๆคนถูกครอบงำด้วยกษัตริย์ทางกายภาพ เช่น การโฆษณาชวนเชื่อทางสื่อมวลชน ความก้าวหน้าที่มุ่งมั่นเพียงความสำเร็จทางการงาน การเงิน สังคมและทรัพย์สินต่างๆ ส่วนกษัตริย์ทางอารมณ์ที่ทำให้ใจเราเป็นพิษ เช่น ความแค้น ความขุ่นเคือง ความโกรธ ความอิจฉา ความขี้เกียจ การนินทา การไม่รับผิดชอบต่อหน้าที่ การมัวไปวุ่นวายกับเรื่องของชาวบ้านและอื่นๆ ทั้งกษัตริย์ทางกายและกษัตริย์ทางอารมณ์นี้ เป็นตัวหน่วงเหนี่ยวชีวิตของเราให้จมอยู่กับอวิชชา ไม่หลุดไม่พ้น ทำให้เป็นทุกข์อยู่ในมุมมืดของชีวิต แล้วเราจะมีแนวทางพัฒนาและปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นอย่างไร สัปดาห์นี้ขอเสนอ3ประการ ประการแรก จงขอบคุณพระ ขอบคุณโอกาสที่เราได้รับในแต่ละวัน ขอบคุณพระพรแห่งแสงสว่างและความศักดิ์สิทธิ์ 2. จงกลับใจทุกวันที่เราทำผิดพลาดไป อย่าให้ความมืดและเงาแห่งความตายมาปกครองและมีอิทธิพลอยู่เหนือชีวิตของเราเลย 3. จงแสวงหาอาณาจักรพระเจ้าทุกวัน นั่นคือแสวงหาความรัก สันติสุข และความชื่นชมยินดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครอบครัวของเรา นี่แหละพี่น้องคือการแบ่งปันพระวาจาประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวริตสาสาย